สนับสนุนข่าวโดย ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี อาร์ เอ็ม ที ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ เณรคำไม่อุทธรณ์ ดีเอสไอ บินรับตัวกลับไทย วิทยาศาสตร์ทหารบก ใช้ยางไทยผลิตหน้ากากกันแก๊สพิษเอง ชี้ถูกกว่านำเข้า
กลับเข้าสู่รายการ Weekly Round Up นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่ สาม ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ หลังจากที่หนีหมายจับไปตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วนะคะตอนนี้ศาลแคลิฟอร์เนียค่ะ ก็ได้ส่งตัวนายวิรพล หรือที่รู้จักกันในนามว่าเณรคำนะคะ เป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาถึงไทยในสัปดาห์ที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม อืมคดีนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออ ผมคิดถึงอะไรหรือว่าผมคิดถึงคดีของเณรคำหรือคดีของพระที่ถูกเรียกว่าสมี
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยอันที่หนึ่งมีรูปแบบคล้ายๆกัน นะฮะก็คือมีการอวดอุตริมีการทำอะไรมาแล้วก็มีเมีย
อืม ค่ะ
<laughs> มีมีลักษณะคล้ายๆกันนะเออ เรียกระดมพลระดมบุญอะไรเงี้ยเอาไปใช้ส่วนตัวบ้างใช้ อะไรบ้างเอออะไรเงี้ยเออลักษณะเออ
ฟุ่มเฟือยบ้างเป็นแบรนด์เนมบ้างรถหรูบ้างนะคะ
แกเนี่ยมันมีคนรู้จักทั่วประเทศมากๆก็คือตอนนั่งเครื่องบินแล้วใช้ สินค้าแบรนด์เนมก็ใช่ไหมเออ
กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็มีแว่นตา
แล้วคุณเชื่อไหมคนที่ศรัทธาเขาเนี่ย เป็นมหาเศรษฐีก็มีนะ
ค่ะ
เออเยอะแยะเลยนะ ทีนี้วันนี้เขากลับมานะ เออ เขาก็ ผมว่าเขาก็สารภาพแต่ตอนนี้เขาถูกถูกจับไปก็คงสึกต้องให้สึกนะ สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจมากก็คือมันมีเสียงสะท้อนออกมา
ยังไงบ้างคะ
จาก คนโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิด
ค่ะ
คนที่ใกล้ชิดเณรคำ เขาบอกไงเขาก็ศรัทธาของเขาอยู่
ทำไมล่ะคะ
พ้นโทษมาก็จะนับถือกราบไหว้
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเคยเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เณรคำมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จริงๆนะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าเข้าใจสังคมไทยนะ
หรือว่าคนถ้าเชื่อแล้วก็จะเชื่อแบบนั้นไปเลยเหรอคะ แต่พอเกิดเหตุการณ์อะไรเยอะแยะก็น่าจะเปลี่ยนแปลงความคิดกันได้
คือ คือ เราเราแยกสองอย่างนะคนที่เห็นและเชื่อแบบนั้นเนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยใช้สติปัญญาผมบอกให้นะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยคุณไปเอานักเล่นกลมาทำนะ
ค่ะ
เหนือเหนือกว่า คนที่มาอวดอะไรอ้างอีกนะ พระถามว่าพระในศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นๆเนี่ยสามารถฝึก จนมี จนมีพลังอะไรได้ไหมมีเขาฝึกอย่างพระไทยเขาฝึกกสิณเนี่ยมีแต่พวกนี้เขาจะไม่อวดนะเขาจะไม่แสดงนะถ้าแสดงนี่นักเล่นกล
ค่ะ อืม
นะ อีกอันหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ศรัทธาเนี่ยศรัทธาด้วยเหตุผลที่ว่า เขาได้ประโยชน์อะไรจากการกระทำของ เณรคำ เช่นเขาบอกว่าอันเนี้ยทำให้ สร้างวัดให้เขาทำให้เจริญ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาได้อะไรบ้างเข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
อันนี้มันก็ยืนหนึ่งอิงกับผลประโยชน์สองอิงกับความเชื่อ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยนะไม่ได้อยู่ใน หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยไม่มีกำหนดมีกำหนดเป็นข้อห้ามในไตรปิฎกซะด้วยซ้ำไป แต่สังคมไทยเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมก็แต่ผมก็คิดว่าสังคมส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่อย่างนี้แต่ยังมีสังคมบางสังคมบางกลุ่มบางก้อนที่ออกมาพูดอย่างนี้ผมฟังแล้วผมก็แปลกใจนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ในที่สุดนะคะ ในเรื่องราวนี้ก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย แล้วก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจค่ะ จากเรื่องราวของนายวิรพลนะคะ ไปดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่สองประจำสัปดาห์นี้ มาดูกันที่เรื่องดีๆกันบ้างค่ะ เพราะว่าเขามีการทำวิจัยนะคะในการผลิตหน้ากากกันแก๊สพิษนะคะ แทนการที่ต้องไปซื้อจากต่างประเทศ
เอ
โดยใช้ยางพาราของไทยเราเองนี่แหละค่ะ
อ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวใหญ่นะ
ค่ะ
และผมว่าสังคมก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่ผมให้ความสนใจ เพราะผมคิดว่าและเคยพูดหลายครั้งว่า เราอยากขายสินค้าเกษตรเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
ที่มันมีปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นอ้อยเนี่ยเราขายเป็นวัตถุดิบหมดเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
ยางเนี่ยควรจะทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ เช่นเราได้ยินข่าวเขาไปทำถนนใช่ไหมไม่รู้ทำไปกี่กิโลเมตรก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่จริงๆยางพาราทำอะไรได้เยอะ อันนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหน้ากากกันแก๊สพิษ หน้ากากกันแก๊สพิษเนี่ย ถ้าผลิตขึ้นมาได้แล้วให้สังคมรับรู้นะทุกบ้านซื้อหมดแล้วไม่ใช่ซื้อบ้านละชิ้นด้วย เพราะในอนาคตเนี่ยใครจะรู้ อาจจะไม่ได้เกิดสงครามพิษหรอกแต่ว่าแก๊สพิษเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น ในทุกๆที่ในทุกๆโอกาสได้เป็นอุบัติเหตุ
อ่าอาจจะต้องมีติดบ้านเอาไว้นะคะ
เออมันเขาเขาเขาต้องซื้อถ้าเป็นเราเราก็อยากจะได้
มีข้อมูลอยู่ค่ะ เขาบอกว่าปกติเนี่ยสั่งซื้อจากเกาหลีอันละ สองหมื่น ถึง หกหมื่น
เอ
แต่ว่าถ้าไทยเราผลิตเองเนี่ยได้ในราคาไม่เกิน
อ
หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งชิ้น
ถ้าผิดเยอะๆยิ่งถูกใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นแหล่งผลิตยางพารา นอกจากหน้ากากพิษนี่ ผมเชื่อว่ายางทำอะไรได้มากกว่านี้ขอให้เร่งส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วสิ่งที่อยากจะเห็นนะ
ค่ะ
ขอให้นำความรู้นั้นน่ะ ยิ่งกระจายเข้าไปให้ชุมชนได้ยิ่งดี คือคือเวลาเราคิดอะไรขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มันไปตกกับอุตสาหกรรมใหญ่คนที่อยู่ข้างล่างในชนบทไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ
นะฮะกลายเป็นได้แต่เป็นผู้ซื้ออย่างเดียว ถ้ามันสามารถเข้าไปในชมรมหรือสหกรณ์หรืออะไรได้เป็นงานที่ชาวบ้านผิดนะแต่เวลาคนพวกนี้เวลาเขาผิดนะ คุณต้องบอกเขาเลยนะผิดมาซื้อเท่านี้รัฐซื้อเท่านี้
ค่ะ
หรือมีหน่วยงานรับซื้อเขาเท่านี้ไม่ใช่ให้เขาผิดแล้วเขาไปตายเอาดาบหน้านะผิดมาก็เจ๊งอีก
ก็ต้องดูตั้งแต่กระบวนการเลยว่าทำวิธีการทำอย่างไร ทำกี่ชิ้นปริมาณเท่าไหร่
ในในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้สถาบันการศึกษาเนี่ยในเกาหลีผมยกตัวอย่างเนี่ย เขาทำงานวิจัยแล้วก็ทำ certify ให้ด้วยสมมติคุณไปผิดอะไรเนี่ยมาให้เขาดูคุณภาพมันเขาปั๊มเลยว่าใช้ได้ มันมีเครดิตใครไปถึงเราไปถึงบอกไอ้เนี่ยมหาวิทยาลัยนี้รับรองว่าดีโอ้เราซื้อนะฮะ
ค่ะ
รัฐควรจะเข้ามาใช้ ช่วยประชาชนในด้านนี้และสิ่งที่ผลิตเนี่ยที่ผมไปเห็นมาเนี่ยชาวบ้านผลิตไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่โตไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่า
ค่ะ
สมบัติทางความคิดหรือการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไปตกอยู่กับ ขาใหญ่หมด
อืม
ประชาชนไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเร่งพัฒนาอะไรก็ได้อย่างข้าวอย่างอะไรควรจะทำให้ได้นะ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของยางพาราก็ต้องลองดูนะคะว่าเอาไปประยุกต์ต่อยอดทำอะไรได้บ้างแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะคะเอาละค่ะในช่วงหน้าค่ะยังมีข่าวอันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวเนื่องกับทางพระพุทธศาสนาของเราค่ะแต่ว่าจะเป็นประเด็นไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ